ในบทบาทในการแต่งตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ การจัดตั้งคณะกรรมการตรวจสอบ ก็จะต้องมีการเปิดเผยในเรื่องของบทบาทและหน้าที่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ท่านก็เขียนอะไรนะฮะที่อยู่ในบทบาทและหน้าที่นะครับ ส่วนที่เราดูนะฮะที่เน้นย้ำแล้วก็ของอาเซียนเขาดูเนี่ยครับจับมาให้มันสอดคล้องกันก็คือในเรื่องของการแต่งตั้งและเลิกจ้างผู้สอบบัญชีภายนอก
โทษนะคะ
และ ครับผม
ขอถามนิดนึงขอแทรกนิดนึง
ครับครับ
ข้อ 78 คณะกรรมการตรวจสอบมีกรรมการอย่างน้อยหนึ่งคนที่จบการศึกษาด้านบัญชีหรือไม่
ครับ ครับ
เหมือนกับ ไม่แน่ใจว่า จำผิดหรือเปล่านะคะเคยโทรถามเขาบอกว่าอย่างน้อยมีกรรมการอย่างน้อยหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ ในการที่จะอ่านหรือวิเคราะห์งบการเงินได้โดยไม่ต้องจบการศึกษาด้านบัญชี
ครับเป็นระดับอาเซียนใช่ไหมครับตอนนั้น คุยกันตอนนั้น
ไม่นะคะการประเมินที่ผ่านมาก็เป็นแบบนี้ที่บริษัทก็ไม่มี คนจบ ไม่ AC ไม่ได้จบด้านบัญชีแต่มีประสบการณ์ เคยเหมือนคุ้นๆว่าเคยถามกับทาง IOD เขาบอกถ้าไม่จบด้านบัญชีแต่มีประสบการณ์มีความรู้ความสามารถในการอ่านงบการเงิน ได้ก็ถือว่าให้คะแนน
อืมครับแต่ว่าเวลาเราประเมินเราไม่ทราบนะครับ
เลยไม่แน่ใจว่าข้อนี้คืออะไร
ครับเอางี้นะฮะเดี๋ยวไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมนอกรอบให้ตรงนั้นนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยผมขอชี้อย่างนี้ครับบัญชีเลยครับ
ข้อเท็จจริง
ครับคณบดีคณะวิทยาศาสตร์และการบัญชีจบ marketing ก็ไม่ให้นะครับปลัดกระทรวงการคลังจบเศรษฐศาสตร์บัณฑิตก็ไม่ให้คือข้อนี้บัญชีครับ นะครับสำหรับบริษัทนะครับที่ได้รับการประเมินในระดับอาเซียนนะครับ เขาจะมีการยืดหยุ่นก็คือว่าถ้าบุคคลผู้นั้นเคยปฏิบัติหน้าที่เป็น CFO คุมทั้งแผนกบัญชีและการเงินอันนั้นคือการประเมินในระดับอาเซียนจะยกให้เพราะถือว่าแจ๋วกว่าอีกนะครับหรือถ้าเคยปฏิบัติงานเป็น Financial Controller เป็นสมุบัญชี ก็ได้เช่นกัน นะครับถึงแม้ว่าจะไม่ได้จบบัญชีแต่นั่นเป็นการประเมินตามโครงการอาเซียนนะครับของโครงการ CGR เนี่ยนะครับยังไม่ได้ไปแกะละเอียดขนาดนั้นนะครับคือเราทำงานตรงนี้เรา simplify process ด้วยเพราะเราดูตั้ง 600-700 บริษัทนะครับงั้นเกณฑ์ในข้อนี้ตอนนี้จะจับแค่บัญชีนะครับ ครับผมเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวส่วนคำถามในรายละเอียดปลีกย่อยเรื่องวิเคราะห์งบเดี๋ยวเราผมจะตอบให้หลังสัมมนานะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับถัดมานะฮะในเรื่องบทบาทและหน้าที่นะครับว่าคณะกรรมการตรวจสอบนั้นควรจะมีบทบาทและหน้าที่อะไรประกอบบ้างนะครับบทบาทและหน้าที่นะครับที่เราดูเป็นข้อปลีกย่อยเนี่ยสองข้อย่อยก็คือเรื่องของการแต่งตั้งเสนอแต่งตั้งและเลิกจ้างผู้สอบบัญชีภายนอกนะครับท่านเขียนเลยนะฮะ auditor เนี่ยแหละครับ แล้วอีกข้อหนึ่งที่เกณฑ์ดูก็คือในเรื่องของ internal audit สองส่วนหลักๆที่เราดูประกอบนะครับในบทบาทและหน้าที่ของคณะกรรมการตรวจสอบ โอเคนะครับอันนี้ในส่วนของ Audit Com นะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาเป็นชุดย่อยนะครับอีก2ชุดย่อยนะครับชุดนี้คือคณะกรรมการกำหนดค่าตอบแทน นะครับอีกชุดหนึ่งคือคณะกรรมการสรรหา ครับสรรหานะครับท่านจะเห็นว่าเกณฑ์ตรงนี้มีหลายข้อเลยนะครับงั้นถ้าบริษัทไหนยังไม่ได้จัดตั้งชุดนี้ก็ลองเสนอพิจารณาดูนะครับพิจารณาดูนะครับเริ่มแรกนะครับมีการจัดตั้งคณะกรรมการชุดย่อย นะครับ compensation committee หรือไม่ นะครับกำหนดบทบาทและหน้าที่เขียน charter ไว้ด้วยนะครับ charter ไว้ด้วยนะครับ ครับ องค์ประกอบครับนะครับเข้ามาที่องค์ประกอบนะครับองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบที่อยากได้นะครับองค์ประกอบที่ CG เป็น guideline CG แนะนำก็คือว่าควรจะมีกรรมการอิสระ มากกว่า 50% นะครับเช่นชุดนี้มีกรรมการ3ท่านเป็น ID ซะ2ท่านได้ครับ นะครับโดยที่เกณฑ์ข้อ 84 ระบุว่าประธานของชุดย่อยชุดนี้ควรเป็นกรรมการอิสระ นะครับ โอเคนะครับพูดถึงองค์ประกอบตรงนี้นะครับส่งเสริมความเป็นอิสระของกรรมการชุดย่อยชุดนี้ในการกำหนดค่าตอบแทนครับกรรมการและกำหนดค่าตอบแทนผู้บริหารระดับสูงนะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการประชุมของชุดย่อยชุดนี้นะครับซึ่งนะฮะตรงนี้เราให้ถ้าท่านโชว์นะครับการเข้าร่วมประชุมและในปีที่ผ่านมานะครับมีการประชุมอย่างน้อย2ครั้ง นะครับ โอเคนะครับผม ชุดถัดมาคณะกรรมการสรรหานะครับเกณฑ์จะคล้ายกันทุกข้อเลยนะครับถ้าท่านมี ค่าตอบแทนและสรรหาเป็นชุดเดียวกันควบนะฮะก็ได้ทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าไม่มีปุ๊บคะแนนจะหายไปหลายข้อเลยนะครับ โอเคนะครับก็เป็นแนวทาง CG ที่ดีที่ส่งเสริมนะครับมาช่วยบอร์ดใหญ่ทำงาน โดยที่ในคณะกรรมการสรรหานั้นนะครับมีเกณฑ์พิเศษขึ้นมานิดนึงให้เป็นโบนัสนะครับว่าถ้ากรรมการ คณะกรรมการสรรหานั้นประกอบไปด้วยกรรมการอิสระทั้งคณะทั้งชุดแถมโบนัสให้อีก นะครับเพราะชุดนี้จะทำหน้าที่สรรหากรรมการที่มีคุณสมบัติเหมาะสมมานั่งเป็นบอร์ดของบริษัท นะครับเราให้ความสำคัญกับชุดนี้เลยนะครับ ครับผมทุกคนฮะใช่ฮะข้อ 89 นี่คือต้องทั้งชุดนะครับ ครับส่วนที่เหลือจะคล้ายกันนะฮะเกณฑ์จะเหมือนกันหมดเลยนะฮะกรรมการอิสระ ต้องมีองค์ประกอบเป็นส่วนใหญ่นะครับมากกว่า 50% โอเคนะครับ ถัดมานะครับ มี committee นะครับเสริมมาให้อีก2ชุดนะครับชุดหนึ่งก็คือถ้ามีการ แต่งตั้งนะครับ CG Committee นะครับในระดับบอร์ดนะฮะก็จะได้คะแนนในข้อ 94 เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับถ้ามีคณะกรรมการชุดย่อยนะครับชุดไหนก็ได้นะฮะหรือว่าแต่งชุดพิเศษขึ้นมาดูแลในเรื่อง CG ของบริษัทนะครับอันนี้ก็ส่งเสริมให้นะครับ แต่ถ้าบอร์ดใหญ่ดูอยู่แล้วไม่แต่งตั้งชุดนี้ข้อนี้ไม่ได้คะแนนก็1/100นะครับก็ไม่ต้องกังวลอะไร นะครับ ครับ และอีก committee ชุดหนึ่งที่ให้คะแนนประกอบนะครับซึ่งหลายบริษัทมีชุดนี้นะฮะ Risk Management Committee นะครับจะเป็นระดับบอร์ดหรือระดับผู้บริหารก็ได้จะเป็นระดับกรรมการหรือระดับ ผู้บริหารก็ได้นะครับ มีแนวคิดของอาเซียนมีแนวคิดคือกรรมการนี่แหละต้องเป็นคนดูแล risk ของบริษัทนะครับส่วนของในมุมมองของบริษัทก็คือว่าผู้บริหารนี่แหละรู้เรื่อง risk ดีที่สุดนะครับไม่ใช่บอร์ดหรอกนะครับมันก็มี2มุมมองนะครับ โอเคนะครับ ครับถัดมานะครับเกณฑ์ถัดมานะครับ board size ของบริษัทจดทะเบียนกี่ท่านดีครับ <coughs> เฉลี่ยบริษัทในเซ็ต11 ท่าน 91 ท่านนะครับเฉลี่ย นะฮะ ก็นะครับอันเนี้ยเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> คิดกันไม่ตกนะกี่ท่านดีนะครับแนวคิดตรงนี้นะครับเกิดจากว่านะฮะจำนวนเนี่ยยังไม่ต้องเยอะหรอกนะครับเพื่อที่ว่าแต่ละท่านก็ได้ปฏิบัติหน้าที่กันได้อย่างเต็มที่นะครับ แล้วก็มีแนวคิดออกมาอีกว่าเอ๊ะแล้วถ้าบริษัทเราเนี่ยมีธุรกิจหลากหลายล่ะกรรมการควรจะมีความรู้หลากหลายใช่ไหมฮะเราก็ทำ skill matrix มาแล้วนะครับ10 ท่านจะพอไหมล่ะ นะครับนี่ก็เป็นอีกเหมือนอีกโรงเรียนหนึ่งนะฮะมองว่าถ้าอย่างนั้น ไซส์ของบอร์ดเนี่ยควรจะขึ้นอยู่กับความหลากหลายของธุรกิจความซับซ้อนของธุรกิจมั้งนะครับด้วยนะฮะอีกมุมหนึ่งก็คือบอกว่าโอ้โห แนวทาง CG ที่ดีส่งเสริมให้มีคณะกรรมการตรวจสอบคณะกรรมการสรรหาคณะกรรมการค่าตอบแทนคณะกรรมการ CG คณะกรรมการบริหารความเสี่ยง สารพัดเลยนะครับบางบริษัทมีคณะกรรมการ CSR อีกนะฮะแล้วบอร์ดกี่คนนะฮะถึงจะพอ ใช่ไหมครับมันก็อันนี้ก็คือท่านก็ต้องลองบริหาร ความเหมาะสมดูนะครับตัว โมเดลนี้เนี่ยนะครับมาจากตัวแพลตฟอร์มในอดีตแล้วนะฮะว่าไซส์ของบริษัทไซส์ของบอร์ดของบริษัทไม่ควรจะใหญ่มากนะครับเอาให้กระชับก็พอนะครับ5 ถึง 12นะครับได้ yes ในข้อนี้ นะครับ มีอีกมิติหนึ่งที่มองนะครับว่ากรรมการที่เป็นผู้หญิงนะฮะควรจะได้โบนัสด้วยกรรมการอิสระที่เป็นผู้หญิง นะครับ ทำไมฮะ <laughs> ช่วย defend หน่อยสิฮะหลักการและเหตุผลข้อนี้คืออะไรฮะ <laughs> ประธานกรรมการส่วนใหญ่เป็นผู้ชายใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะเนี่ยแหละต้องเอาคนนี้แหละไป challenge <laughs> แล้วมีคำแนะนำว่าถ้ามี2ท่านก็ต้อง2ใช่ไหมฮะ3ท่านก็ควรจะ3นะครับ ได้เหมือน ID ใช่ไหมเหมือนกรรมการอิสระได้ครับครับรับไว้นะฮะรับไว้ว่าเดี๋ยวปีหน้าปรับเกณฑ์
อาเซียนให้ตาม อาเซียนนี่จะให้แบบถ้าจำนวนเยอะก็ให้คะแนนเยอะค่ะถ้าอาเซียน
ใช่ได้ <laughs> เพราะอย่างที่มาเลเซียเขาเซตเป็นเป้าไว้เลยฮะว่าบอร์ดควรจะมีกรรมการผู้หญิง 30% อะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยจะส่งเสริมจำนวนตรงนี้ขึ้นมานะครับของเราก็เหมือนกับมาแตะซะหน่อยอะไรเงี้ย นะยังไม่ได้เอาจริงเท่าไหร่ นะครับ ครับแต่เห็นด้วยฮะองค์ประกอบกำลังปรับเปลี่ยนเลยนะครับมีการอิสระที่เป็นสุภาพสตรีอยู่ในบอร์ดเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับทุกปีนะแต่ว่า slow ฮะค่อยๆเข้ามาทีละนิดทีละนิดนะครับค่อยๆเข้ามาทีละนิดทีละนิดครับ ข้อ 98 นะครับใกล้จบแล้วครับทุกท่านนะครับข้อ 98 นะครับข้อ 98 99 ด้วยนะครับเราดูองค์ประกอบแล้วฮะ board composition นะครับก็มาตามนี้เลยนะฮะเริ่มจาก board size ก่อนนะครับขนาดนะฮะของกรรมการของบริษัทควรจะมีเท่าไหร่ดีนะครับมีองค์ประกอบกรรมการอิสระที่เป็นผู้หญิงนะครับสัดส่วนของกรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารเนี่ยก็นะครับดูตั้งแต่ 66% ขึ้นไปก็คือ2/3 ขึ้นไป นะครับ1/3เนี่ยนะครับเป็นกรรมการและไปเป็นผู้บริหารด้วยโอเคนะครับแต่ไม่ควรจะเป็นกลุ่มใหญ่ ในบอร์ด นะครับในกลุ่มใหญ่ในบอร์ดควรจะเป็นกรรมการที่ไม่เป็นผู้บริหารนะครับและแนวทาง CG ที่ดีก็ส่งเสริมให้เข้มขึ้นไปอีก นะครับ push ให้เข้มขึ้นไปอีกก็คือว่า ถ้ามีกรรมการอิสระมากกว่า 50% ได้ก็จะเป็นดีนะก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับเดี๋ยวข้อนี้เราให้ข้อมูลประกอบนิดนึงข้อ 99 นะครับว่าตอนนี้เรามีอยู่เท่าไหร่แล้ว โอ้โห 15% เองครับ ตอนนี้ 15% ของบริษัทจดทะเบียนนะครับได้ excellent ในข้อนี้ก็คือมีกรรมการอิสระมากกว่า 50% นะครับ วิธีการคือต้องลด board size ลงมา จาก 15 ท่านเหลือ 8 ท่านพอ ไม่ต้องเพิ่มตัวตั้งลดตัวหาร นะครับ เล่นกับ mathematics ใช่ไหมฮะ เพิ่มตัวตั้งเหนื่อยเลยฮะโห board size เรา 16 ท่านใช่ไหมฮะกรรมการอิสระ 9 ท่านเหนื่อยเลยนะฮะ นะครับ โอเคนะครับข้อที่ 100 นะครับเกณฑ์ข้อที่ 100 แล้วนะครับ100 กับ 1 100 กับ 101 เนี่ยฮะ101 เนี่ยนะครับ ตรงนี้เราดู definition เราดูคำนิยามเนี่ยที่บริษัทจดทะเบียนเปิดเผยที่บริษัทท่านเปิดเผยฮะ คุณสมบัติของกรรมการอิสระ เราไปอ่านเลยคุณสมบัติของกรรมการอิสระนะครับถ้ามีข้อหนึ่งเขียนว่ากรรมการอิสระมีความเป็นอิสระจากฝ่ายบริหารและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็คือไม่มีความเกี่ยวข้องกันกับฝ่ายบริหารและผู้ถือหุ้นรายใหญ่ ได้ yes ข้อ 101 นะฮะคราวนี้ข้อ 100 เนี่ยนะครับขอให้คะแนนเข้มนิดนึง เป็น good กับ excellent good เนี่ยได้อยู่แล้วถูกไหมฮะเพราะตามคำนิยามนะแต่ excellent เนี่ยขอเพิ่มให้นิดนึงว่าถ้านิยามความเป็นอิสระของกรรมการอิสระของบริษัทนั้นเข้มข้นกว่าที่ตลาดหลักทรัพย์กำหนด เช่น โดย definition บอกว่าถือหุ้นไม่เกิน1%ใช่ไหมฮะบริษัทเขียนร้อยละ 0.5 นะครับก็คือ เพื่อให้ความเป็นอิสระดูนิยามความเป็นอิสระของบริษัทนั้นเนี่ยของกรรมการอิสระของบริษัทนั้นดูเข้มข้นขึ้นอันนี้เรา encourage ให้เราให้ excellent ในข้อนี้ นะครับ ครับผมเชิญเลยครับ excellent ใช่ครับ ตอนนี้ตัวเลขมีอยู่ 15% ของบริษัทจดทะเบียนครับ กี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะได้กู๊ดก็ 33 ถึง 50% ครับ1/3ถึงครึ่งหนึ่ง1/3มันเป็นตามกฎระเบียบอยู่แล้วครับ โอเคนะครับข้อ 100 และ 101 นะครับ 100 กับ 101 นะครับเป็นเรื่องของ definition นะครับเป็นเรื่องของ definition นะครับ เราก็พยายามหาวิธีที่จะมา ดูประเด็นความเป็นอิสระของกรรมการอิสระนะครับตอนนี้ก็ดู on paper บ้างดูเรื่องของจำนวนปีบ้างอะไรต่างๆนะครับคือต้องการส่งเสริมองค์ประกอบของกรรมการอิสระให้อยู่ในบอร์ดของบริษัทนะครับ โอเค ครับ102นะครับ102นะครับครับ ครับ บริษัทได้มีการจัดทำรายงานความรับผิดชอบของคณะกรรมการหรือไม่ ตัวนี้แหละฮะ Board of Director Report เราดูทุกตัวเลยฮะดู Auditor Report รายงานของผู้สอบบัญชี ดู Audit Committee Report รายงานของคณะกรรมการตรวจสอบ แล้วเราก็ดูรายงานของคณะกรรมการชุดใหญ่ด้วยนะครับชุดใหญ่ก็ควรจะเป็นคน ระบุมานะครับว่าคณะกรรมการนะครับได้มีความรับผิดชอบต่อการจัดทำรายงานทางการเงิน แล้วก็ระบบควบคุมภายในอะไรต่างๆนะครับเปิดเผยไว้ใน รายงานประจำปีด้วย จัดทำมีไหม yes no นะครับ โอเคนะครับข้อ 103 นะครับข้อ 103 นะครับ ข้อ 103 นะครับข้อ 103 นะครับ คณะกรรมการนะครับมีหน้าที่ใช่ไหมฮะ สรรหาผู้บริหารนะครับมีหน้าที่สร้างแรงจูงใจให้กับผู้บริหารกำหนดค่าตอบแทนให้กับผู้บริหารนะครับเกณฑ์ข้อนี้ครับยิงมาเป็นโบนัสนะครับเดี๋ยวค่อยดูคำว่า penalty เนี่ยยิงมาเป็นโบนัสให้อีกถ้าบริษัทนั้นสร้างแรงจูงใจให้กับผู้บริหารเพื่อสร้าง performance ของบริษัทในระยะยาว นะครับโดยการจัด stock option ให้นะฮะสิทธิ์ในการซื้อหุ้นโดยจะต้องมีเกณฑ์ 1 ระยะเวลาต้องมากกว่า 3 ปีครับ นะครับเรามองให้เป็น long term นะฮะ ราคาใช้สิทธิ์ นะครับราคาใช้สิทธิ์นะครับ exercise price นะครับควรจะสูงกว่าราคาตลาด ครับเพื่อสร้างแรงจูงใจให้ผู้บริหารนะครับสร้าง performance ของบริษัท ไม่กล้าพูดว่าปั่นหุ้น <laughs> สร้าง ราคาหุ้นไม่ใช่นะสร้าง performance ของบริษัทให้ดีขึ้นนะครับและราคาหุ้นปรับขึ้นไปเองนะครับและอันที่3นะครับปลีกย่อย3อันนะฮะ1นะฮะมีระยะเวลาพอสมควรนะครับเป็น long term ครับ2 exercise price ราคาใช้สิทธิ์สูงกว่าราคาตลาดและ3นะครับต้องไม่กระจุกตัวอยู่ที่คนใดคนหนึ่ง นะครับเกณฑ์ข้อที่3เนี่ยมันมีที่มาที่ไปว่า มีกรณีที่ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ นะครับเป็นกรรมการแล้วก็เป็นผู้บริหารระดับสูงด้วยแล้วพอออก stock option ออกมาไปกระจุกตัวอยู่ที่ท่านเยอะมากคนเดียวนะครับเราไม่ต้องการส่งเสริมอย่างนั้นเราต้องการส่งเสริมให้นะครับผู้บริหารทั้งทีมเลยนะครับสร้างแรงจูงใจให้กับผู้บริหารทั้งทีมเลยนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรจะมีการกระจุกตัวอยู่ที่ท่านใดท่านหนึ่ง นะครับถ้าทำอย่างนี้ครบเกณฑ์ทั้ง3ข้อข้อนี้จะได้โบนัส นะครับแต่ถ้าผิดเกณฑ์ข้อใดข้อหนึ่งจะสวิชปิดสวิชเป็น penalty เลยนะครับ อันนี้ก็ทีมงานก็จะไปดูเอกสารประกอบเยอะเลยฮะข้อนี้จะให้คะแนนต้องดูงบการเงินดูหมายเหตุประกอบงบนะครับบางทีเราก็ต้องไปรื้อตัว minute ในอดีตด้วยเหมือนกันนะครับ ครับ โอเคครับข้อ104ครับ
ค่ะสำหรับในข้อ 104 นะคะ ก็ข้อนี้จะได้เป็นโบนัสใน 2 กรณีนะคะ กรณีแรกก็คือได้ประกาศเจตนารมณ์เป็นแนวร่วมปฏิบัติของภาคเอกชนไทยในการต่อต้านการทุจริตนะคะ หรือ CAC นะคะ อันนี้ก็จะได้ สำหรับกรณีที่ 2 ก็คือได้รับการรับรองเป็นสมาชิก CAC นะคะ โดยที่ทั้ง 2 แบบนี้จะต้องมีการเปิดเผยไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน annual report หรือว่าจะในเว็บไซต์ก็ได้นะคะ ก็จะได้รับโบนัสในข้อนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ นะครับต่อมาเซตสุดท้ายแล้วครับบริหารเวลาได้โอเคเลยนะครับครับ เรื่องของคณะกรรมการชุดย่อยนะครับชุดย่อยนะครับก็คือ มีการจัดทำนะฮะรายงานการปฏิบัติหน้าที่ไหมนะครับก็คือที่เราเพิ่งดูไปเนี่ยนะครับเราก็ดูเรื่องของ Audit Committee Report รายงานของคณะกรรมการตรวจสอบ รายงานของคณะกรรมการชุดใหญ่นะครับถ้าบริษัทมีชุดย่อยชุดอื่นด้วยเช่นคณะกรรมการสรรหาและค่าตอบแทนก็ควรจะจัดทำรายงานของคณะกรรมการสรรหาและค่าตอบแทนด้วย นะครับอันนี้ให้เป็นโบนัสเพิ่ม นะครับผม นะครับ ส่งเสริม นะฮะส่วนในเรื่องของข้อ penalty นะครับท่านจะเห็นว่าข้อ penalty เนี่ยจะมาจับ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 แต่ละกรณีเลยนะฮะ เรื่องของการทุจริตทำการทำผิดจริยธรรม นะครับเรื่องของการที่กรรมการนะเช่นกรรมการอิสระลาออกนะครับและท่านใส่ในเหตุผลของการลาออกมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ CG นะครับนี่ก็จะโดน penalty นะครับเรื่องของบริษัทเนี่ยมีข่าวขึ้นมานะครับมีชื่อเสียงขึ้นมาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่ปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการในการตรวจสอบนะครับให้มีการเกิดการทุจริตขึ้นนะครับข้ามชาติระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับข้อพวกนี้ก็จะเอามาจับเป็นข้อ penalty นะครับเหมือนกับเขาเอามาไว้ตอนท้ายด้วย back end ด้วยนะฮะว่าถ้าเกิดมันมีกรณีอะไรเกิดขึ้นผิดแล้วร้ายแรงเป็นข่าวด้วยเป็นกรณีที่ร้ายแรงระหว่างประเทศด้วยอะไรด้วยนะครับแล้วเราจะ ใส่คะแนนเข้ามาให้กับบริษัทยังไงนะครับก็เลยมีข้อ penalty เหล่านี้มาจับ นะครับผมนะครับหลักๆก็คือว่านะฮะถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับผิด CG นะครับก็อยู่ในความรับผิดชอบของบอร์ดประมาณนั้น นะครับส่วนรายละเอียดก็แล้วแต่กรณีนะครับ โอเคนะครับผม
เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ไป เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
อาจารย์ค่ะขออนุญาตกลับไปที่ข้อ 78 นิดนึงนะคะตรงเรื่อง <laughs> คุณสมบัติของกรรมการตรวจสอบอะค่ะที่ว่าเรื่องต้องจบ
ครับผมเชิญเลยครับ
การศึกษาด้านบัญชีอะค่ะอยากจะเสนอให้
อ๋อครับ
พิจารณาเหมือนตัวคุณสมบัติของกรรมการที่ว่าจะต้องมีประสบการณ์ background ทางด้านธุรกิจของบริษัท แล้วก็มีการยืดหยุ่นว่าถ้าไม่มี background จริงๆ แต่ถ้าดำรงตำแหน่งกรรมการมาแล้ว 3 ปี ก็จะถือว่ามีประสบการณ์ของธุรกิจแล้ว นี่ก็เหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าต้องคือถ้าจำกัดแบบนี้ค่ะ ก็คือปัจจุบันเนี่ยคนที่เราหาคนที่จะมาเป็นกรรมการตรวจสอบค่อนข้างยากเพราะว่า
ครับผมครับ
เป็นชุดที่มี liability สูงมากนะคะคราวนี้เนี่ยถ้ามองในมุมของท่าน
ครับครับผมใช่ครับ
ถ้าท่านปฏิบัติการได้อย่างเช่นถ้าท่านมาเป็นมา 3 ปี
ครับ
หมายความว่าท่านต้องรีวิวงบแล้วอย่างน้อยปีก็ 4 ครั้งทุกไตรมาสใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
3 ปีก็ 12 ครั้ง ท่านก็คือมันมีประสบการณ์แล้วอะค่ะ ก็คือ น่าจะ reconsider ตรงนี้นะคะไม่งั้นเดี๋ยวก็
ได้ครับรับไว้ครับรับไว้ครับ
ไม่งั้นอาจจะบริษัทอาจจะต้องหาทางออกด้วยบริษัทต้องส่งกรรมการตรวจสอบไปเรียนบัญชีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะคะ
รับไว้เลยครับอันนี้รับไว้เลยครับเพราะว่า
ค่ะ
เราก็คุยกันเหมือนกันนะฮะในระดับอาเซียนเราก็คุยก็พยายามยืดหยุ่นเหมือนกันนะครับว่าจะเอาแบบไหนดีเพราะว่าเขาสิ่งที่เราต้องการคือความรู้ในการอ่านงบใช่ไหมในการวิเคราะห์งบนั่นคือคีย์หลักนะอันนี้ก็คือตอนนี้มันก็ยังจับง่ายสุดก็คือจับอย่างที่เอาเกณฑ์ที่เอามาใช้แต่มันก็ไม่ยืดหยุ่นพอครับผมรับทราบครับครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ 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 นะคะค่ะเพราะว่าท่านอาจจะมองว่าท่านก็ปฏิบัติหน้าที่แล้วเพราะว่าท่านก็เซ็นหรือว่ามีมติรับรองงบให้แล้วนะคะค่ะ
ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับอย่างอาจารย์ผมจบสถิติศาสตร์เนี่ยเก่งมากเลยไม่ต้องจบบัญชีเลยเก่งมากเลย
อ่า อ่า
ครับผมครับ
นะคะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับงั้นในส่วนสุดท้ายแล้วนะครับเราก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะทางทีมงานมีอะไรจะฝากไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวขอเวลาให้น้องมาประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ
แป๊บเดียวนะ
แป๊บเดียวค่ะ
ครับผม
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานสำหรับสมาชิกนะคะ จะมี 2 งานที่จะจัดเร็วๆนี้นะคะ จะมีงานวันที่ 31 ตุลาจะเป็น Company Secretary Forum นะคะ จะชื่อ Role of the Company Secretary in Shaping Corporate Culture บ่ายโมงครึ่งถึง 4 โมงนะคะ ท่านไหนที่สนใจสามารถลงทะเบียนสแกนหน้างานได้เลยนะคะ และอีกงานหนึ่งจะเป็นCAC National Conference วันที่ 18 ตุลานี้ค่ะ จะเป็นเรื่อง Innovation in the Fight Against Corruption 8 โมงถึงเที่ยงครึ่ง สำหรับสมาชิกของโครงการ CAC เข้าได้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมขอบคุณครับก็เรียบร้อยนะ
ค่ะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือว่าด้านหน้าเนี่ยเรามีหนังสือ ธรรมขัตติยราชาแจกฟรีสำหรับท่านที่สนใจอะค่ะคือถ้าท่านใดอยากได้มากกว่าหนึ่งเล่มแจ้งน้องพนักงานได้เดี๋ยวน้องเอามาให้ค่ะก็เดี๋ยว เชิญแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือรบกวนทุกท่านทำแบบประเมินการจัดงานนะคะเพื่อที่เราจะได้นำไปพัฒนาการจัดงานในครั้งต่อๆไปของเราอะค่ะ
โอเคครับผมวันนี้ขอบพระคุณนะครับไม่ให้พูดอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวเราออกเลยนะฮะอีก9นาทีรถจากศูนย์ราชการจะออกนะครับผมโอเคครับครับทุกท่านเดินทางปลอดภัยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณ